อยากให้คุณมีแฟนไม่ได้อยากให้คุณมีใครคนเดียวนี้นั้นไว้ใจยากแต่ผมที่ไว้ใจได้ไม่อยากให้คุณมีแฟนไม่ได้อยากให้คุณมีใครอยากให้มีแค่ผมคนเดียวได้ไหม
เป็นครับครับที่เวอร์ชันสู้ชีวิตหน่อย
ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับอิงฟ้าชาล็อตค่ะ
ก็ยินดีกับพี่ฟ้าด้วยนะคะ ได้เป็นพรีเซนเตอร์อีกแล้วก็เอ่อขอให้ยอดขายปังๆนะคะ ปังเหมือนกับความสวยของพี่ฟ้าตรงนี้นะคะ ก็ฝากแบรนด์ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยแล้วกันนะคะ
อ่า กิจกรรมแรกเลยแล้วกันนะลูกนะ กิจกรรมเสกผิวสวย ให้คู่จิ้นผิวใส อ่า จะให้น้องชาล็อตนะคะ ทา tone up อิงฟ้า สาธิตทาเลยนะ อ่า ทา ทาให้ เอ๊ะหรือจะให้ daddy ทาให้ให้ชาล็อตก่อนดีนะ ให้ daddy ดีกว่า ทาให้น้องชาล็อตก่อนนะคะ แล้วก็ดูซิว่า เอ๊ะ สีนี้เนี่ย สีอะไร เสร็จแล้วก็สลับกันให้ชาล็อตทาให้ daddy ด้วยได้ไหมคะ โอเค ดูซิ เดี๋ยวพี่หันหลังให้ อ่า ไอ้น่ารักอ่ะทะนุถนอมอ่ะ เออ น่ารักทะนุถนอมอ่ะ นี่ระหว่างที่เขาทาให้กันน่ะเขาคุยอะไรกันก็ไม่รู้นะก็จุ๊บกระจิ๊บฉันก็พยายามแอบฟังไม่ได้ยินค่ะ เสียงกรีดดังอ่ะหนู ไหนคะ โอ้ ตัวนี้ อ่า ทาให้แล้ว โอ้โห น่ารักมาก อุ้ยแต่พอทาปุ๊บผิวกระจ่างใสทันทีเลยนะพี่โอขา โอเค เซ็กซี่น่ารักอ่ามีดมกลิ่นก่อนด้วยนะคะ น่ารักจังเลยคุยอะไรกันเนาะ อุ๊ยมีเพลงนะ มีเพลงจริง เขาดมกันแล้วเขา ว่าหอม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 มาก ชอบไหมชอบไหมคะ ชอบไหมคะ ฉันเห็นพี่จะให้ทีมงานมามัดมือน้องอิงฟ้าน้องชาล็อตไว้ด้วยกันอย่างนี้สมมติจับมือไว้ด้วยกัน แล้วมีปากกาหนึ่งแท่ง แล้วเขียนคำในซองที่พี่จะให้ดูบนกระดานไว้บอร์ด พอเขียนเสร็จปั๊บพี่จะเห็นแค่แป๊บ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 อะแล้วก็ให้แฟนคลับ อะไรอะพี่อ๋อให้อยู่ตรงระวังตกหนูก็ตกใจหมดเลยอะพี่เอ๋ยเออให้แฟนคลับทายสิว่าน้องอิงฟ้ากับน้องชาล็อตเนี่ยเขียนคำว่าอะไร ใช่ค่ะ คือแต่พี่จะให้ดูแวบๆแต่ว่าหนูจะเห็นคำก่อนสมมติว่าคำนี้ค่ะ อ่า แล้วพอมัดมือเสร็จปุ๊บให้หนูเขียนพร้อมกันเพราะว่ามัดมือติดกัน โอเคไหมคะน้องชาล็อตน้องอิงฟ้า
โอเคค่ะ
ยากไหมคะ ยากไหมคะน้องชาล็อต ในสคริปต์เขียนมัดมือไง เราก็ต้องหาคำที่ดูน่ารักค่ะว่าประกบนะคะ อย่างนั้นเลย ถูก ขอกระดานไว้บอร์ดนะคะ ซองอยู่ไหนคะซองมาให้พี่ประกบค่ะ ขอบคุณค่ะ ในมือพี่มีทั้งหลายซองเลยค่ะ A B C D น้องอิงฟ้าน้องชาล็อตเอาซองไหนก่อนดีคะ A นะคะ มันยากไปไหมนะ อ่ะ เขียนเลยค่ะ อะไรนะลูก อะไรนะลูก โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะให้แฟนคลับ ลองอ่านแล้วทายมาสิว่าใช่หรือเปล่า หันเลยค่ะคำนี้ค่ะ แฟนคลับพร้อมจะทายหรือยัง เดี๋ยวเอาทีละฝั่งนะ คำนี้ เดี๋ยวพี่นับหนึ่งสองสามแล้วอ่านพร้อมกันนะว่าถูกไหมเอาฝั่งซ้ายมือพี่บุโกะก่อนนะคะหนึ่งสองสามว้ายตายแล้วเขินฝั่งขวามือทายซิถูกต้องไหมนันนะหนึ่งสองสามและเฉลยนะคะคำที่น้องชาล็อตนะคะแล้วก็น้องอิงฟ้าเขียนก็คือรักแต่ดีไหมรักแต่ดีไหมคะรักแต่ดีไหมคะรักค่ะ